ครับสวัสดีครับ พบกับผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ วันนี้พามาชมสินค้าตัวใหม่ครับเป็นรถไถยันม่า อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับตัวนี้เป็นสามสิบเก้าแรงอุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับ แล้วก็แพ็คคู่จะเป็น ยันม่า อี เอฟ สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ ครับนี่แพ็คคู่นะครับแพ็คคู่สองคันเป็นยันม่าทั้งคู่ สวยๆครับท่านใดสนใจโทรศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ดนะครับหรือว่า รอชมได้ที่ร้านซับโพไพแท็กเตอร์สาขาสองอำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับหรือโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ดนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ดีเลี่ยมพร้อมทั้งสองคันอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ว่าจะเป็น อี เอฟ สามเก้าสาม ที แล้วก็จะเป็น อี เอฟ สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ นะครับเป็นสี่สิบห้าแรงแล้วก็สามสิบเก้าแรงนะครับ ในเลี่ยมพร้อม ท่านใดสนใจโทรศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ดครับ เดี๋ยวพอชมรอบคัน อันนี้สามสิบห้าแรงสวยๆเดิมๆก่อนสองชิ้น คันนี้สี่สิบห้าแรงครับ ท่านใดสั่งไว้นับตังรอเลย ซื้อวันนี้แถมทันทีครับเสื้อ รุ่นเศรษฐีเสื้อซับโปรไฟล์แท็กเตอร์ รุ่นมหาเศรษฐี ครับท่านใดสนใจโทรศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ดนะครับ ซับโปรไฟล์แท็กเตอร์ และคลิปนี้ขอบคุณครับ